ถามว่าเอาส่วนไหนมาสวยก็คิ้วแล้วก็ส่วนสันดังนะคะ แล้วก็ลิปสติกนะคะทุกคน แล้วก็แป้งด้วยนะคะ ทาทาผสมกันเข้าไปเดี๋ยวมันก็สวยเองนะคะ งามขึ้นเนาะก็งามขึ้นทุกวันนะคะ ก็ไม่มีวันไหนที่ ไม่สวยนะคะ ทุกคนก็สวยอย่างนี้ทุกวันนะคะ สวยทุกวันจ้า
แซ่บบ่พิม <laughs> เป็นรสชาติแนวใด
ชิมดูไหม
ใส่น้ำตาลอีกกูว่า
โอเค โอเค พอ
พอนบ่
เดี๋ยวเราจะไปดูปลาของเราด้วยนะคะทุกคน ว่าตอนนี้สุกหรือยัง
นี่เอาใส่นี่ มันจังไง เอาใส่ใส่เลย
ตื่นขึ้นมา กิน ทรงโอวัลตินก็ได้นะคะ หรือว่ากินนมก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะ ที่เราจะชอบนะคะ เราก็ทำแบบนั้นก็ได้ มันจะได้มีผิวพรรณที่โอเคนะคะสำหรับพิมพ์คิดแบบนั้นนะคะ กินนมหรือว่าโอวัลตินเดี๋ยวมันจะทำให้ผิวพรรณเราดีเองนะคะ